เรียกว่าโอ้ตรงนี้เหมาะที่สุดละนะฮะก็เป็นดังนั้นจริงๆนะครับแล้วอากาศก็เป็นใจด้วย
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่กฟผ.แม่เมาะนะครับ ทางด้านของททท.รวมถึงกฟผ.แม่เมาะและก็จังหวัดลำปางครับเป็นร่วมกันจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วด้านหน้าที่ผมกำลังเดินไปนี่นะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าครับดอกบัวตองเต็มลานเลยฮะโอ้โหมองจากมุมสูงนั่นสวยงามอลังการมากเลยครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูใกล้ๆสักน้อยนะครับเราว่าดอกบัวตองเมื่อเขาไปอยู่ใกล้ๆแล้วความสวยงามมันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนครับ เมื่อลมหนาวมาเยือนครับดอกบัวตองก็บานสะพรั่งเต็มลานทุ่งเหลืองอารามสวยงามสุดลูกหูลูกตาที่งานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 16 ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศร่วมสัมผัสอากาศบริสุทธิ์และธรรมชาติที่งดงามท่ามกลางลมหนาวโดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้นะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเพื่อสัมผัสอากาศหนาวซึ่งทางกฟผ.แม่เมาะนอกจากภารกิจหลักในการขุดค้นถ่านหินลิกไนท์เพื่อใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนให้กับโรงงานแม่เมาะแล้วกฟผ.แม่เมาะยังมีภารกิจในการดูแลชุมชนและสิ่งแวดล้อมโดยสามารถอยู่ร่วมกันมายาวนานกว่า 40 ปีครับ แล้วผมก็เดินทางมาจนถึงนะครับด้านล่างที่เต็มไปด้วยดอกไม้อันสวยงามครับอย่างที่เราหันด้านหลังนี่ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขออนุญาตนะครับดิสแมทไว้นะครับเพราะว่าเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะในปีนี้เป็นเน้นการเที่ยวแบบ New Normal นะครับคุณผู้ชมครับเราไปดูกันครับว่าด้านหน้านั่นลานทุ่งดอกบัวตองเต็มไปด้วยดอกบัวตองมากน้อยแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ ความงดงามของที่นี่นะครับสามารถมาเยี่ยมชมความสวยงามของทิวทัศน์และธรรมชาติเหนือเมืองแม่เมาะรวมถึงกิจกรรมมากมายนะครับทั้งกาดมัวบัวตองรวมถึงร้านค้าโอท็อปกิจกรรม DIY และการละเล่นพื้นเมืองต่างๆนะครับซึ่งในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมมาแสดงความพิเศษมากมายหมุนเวียนเปลี่ยนกันตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนครับ มาจากที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อฮะแล้ว เป็นไงบ้างครับพอมาถึงตรงนี้แล้วครับความรู้สึก
ก็ดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีแล้วก็จริงๆมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจก็อาทิตย์นี้มาอีกค่ะ
อ๋อแล้วเห็นเอากล้องเอาอะไรมาด้วยเนาะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ค่ะกล้องมาแล้วค่ะ
โอ้ภาพออกแบบนี้ต้องสวยงามแน่ๆเลยนะครับครับฝากถึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่ลำปางมีของดีๆมากเลยแล้วก็อาหารก็อร่อยแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะอากาศก็ดีด้วยค่ะช่วงนี้เย็นๆก็เชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ลำปางหนาวมากเนาะ
ลำปางหนาวมาก
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ท่ามกลางดอกบัวตองนะครับตองตองครับคุณผู้ชมครับมันเหลืองอลามมันเรียกว่าเหลืองอองตองเอียวครับถึงได้เรียกว่าดอกบัวตองและช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงที่กำลังบานสะพรั่งเลยครับคุณผู้ชมครับมองไปไกลสุดลูกหูลูกตามีความสวยงามเหลืองอลามทั้งท้องทุ่งเลยครับคุณผู้ชมครับมาแอวมาแวะเวียนหาน้องๆเขานะครับคุณผู้ชมครับ เนาะ หมาเห่า เนี่ยครับคุณผู้ชมครับดอกบัวตองบานสะพรั่งสีเหลืองอลาม ตกกระทบกับแสงอาทิตย์ยามเย็นครับคล้อยต่ำแล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะครับสายลมหนาวก็ช่วยพัดมาอ่อนๆโอ้มันสุดยอดแห่งความคลาสสิกเลยครับใครที่ไม่ได้มากันเตือมาสัมผัสบรรยากาศในยามเย็นก็ได้นะครับแล้วก็อดใจสัก2 ชั่วโมงนะครับช่วงเย็นนั่นเปิ่นก็จะมีดอกไม้เทียมนะครับที่เป็นไฟประดับนะครับเต็มลานกิจกรรมนะครับของการท่องเที่ยวแม่เมาะประจำปี 2563 กันเลยทีเดียวครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะในครั้งนี้นะครับก็คือการประดับประดาแสงไฟภายใต้แนวคิดแสงแห่งความสุขแม่เมาะ Lights of Happiness เพื่อสื่อสารถึงการท่องเที่ยววิถีแนวใหม่นะครับ New Normal เน้นการท่องเที่ยวที่ใกล้ชิดธรรมชาติของทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุ่งดอกบัวตองและดอกปอเทืองชมความสวยงามของสวนดอกไม้ LED สุดอลังการในยามเย็นและงานในครั้งนี้ก็สามารถแวะเวียนมาท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่29พฤศจิกายน 2563 ครับ
แล้วก็เราจะมีกิจกรรมไฮไลท์นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ออกมาจากแม่ทะเจ้า
อ๋อแล้ววันนี้ตั้งใจมาจะมาดูอย่างของครับครูครับ
เจ้ามาดูทางดอกบัวตอง มาดูทางแสงสีเสียงตีในแม่เมาะครั้งนี้นะเจ้า โอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลยบ่คิดว่าจะมีแสงสีแล้วก็มีดอกไม้ที่สวยงามขนาดนี้เจ้า
ดีครับ
อืม
งาม
ครับ
จัดดีครับ ลำปางมีที่แอ่วนักครับ งาม
อืม
ที่จอดรถก็นักครับ สบาย
อ่า
มาถึงแล้วนี่รู้สึกว่าประทับใจมากเลยครับ มารู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลย <laughs> ก็อยากเชิญชวนนะครับ วันหยุดว่างๆนะครับ ก็ มีครอบครัว หรือว่าใครที่แบบ เป็นโสดก็ลุยเดี่ยวมาเลยครับ <laughs> รับรองว่าคุ้มแน่
โอ้คุณผู้ชมครับท่ามกลางลมหนาวและดาวเดือนนะครับโอ้บรรยากาศสุดยอดแล้วครับและโดยเฉพาะคนโสดๆอย่างผมนี่ครับมาอยู่ณบริเวณตรงนี้คนเดียวโดดๆแบบนี้นะครับมันอย่ามาเปิงใบเปิงเงานะครับคุณผู้ชมครับง่อมจอยไว้ด้วยนะครับเนาะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของสัปดาห์นี้ครับมากันได้นะครับคุณผู้ชมครับที่เทศกาลแม่เมาะในปีนี้นะครับตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยครับ